โอ้ แดดน่ากลัวมากเลยช่วงนี้ สวัสดีครับ ทักทายทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกัน วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดแจ้งหนองว่าครับนะ วันนี้มีอะไรเด็ดแน่นอนครับผมนะฮะ มาอยู่กับช่องบอง¼ แล้วไม่ต้องห่วงครับผมนะฮะ นี่ครับทีเด็ดนะครับ มันไม่ใช่แค่หนังครับผมนะงานนี้ไม่ได้พามาดูแค่หนังนะครับผม หน่วยนี้ นานแล้ว ไม่ได้เจอกันครับ เจอกันล่าสุดนู่นตอน สนามแสดงช้างครับผม ตอนนั้นนะ เป็นงานเดโมใหญ่ของสุรินทร์นะครับ อีกหนึ่งงานนะครับ ที่ได้เจอกันครับผม ตู้เบส โอ้ ตู้เบสจาก ตู้เก่าของ แอล ที ครับผม แอล ที บัวเชษครับ เป็นเทอร์โบคู่ครับ แกลงข้างละกี่ใบหนึ่งสองสาม เก้าใบก็ เก้าสองสิบแปดสิบแปดดอกครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ตั้งแต่ แอล ที ใช้ตู้ศูนย์นี้นะผมยังไม่มีโอกาสได้ฟังเลยครับ ตอนนั้นนะครับ ไม่ทันได้ฟังด้วยแหละตอนนั้นนะครับผมนะฮะ ข้างละสิบแปดดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสิบแปดดอก เดี๋ยวผมพาดูก่อน เจาะรู เสริมนะครับ เสริมเจาะรูครับ เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบคู่ แหลม ตองแปด เสียงกลางเป็นดอกอะไรไม่รู้ แต่เป็นอ่าแนว horn load สองดอกนะครับ มาเดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อน การต่อ ยังต่อไม่ครบครับผม น่าจะเพิ่ง set up set up เสร็จนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาต่อก่อนแล้วกัน แล้วก็มีตู้หน้าจอด้วยนะครับ เป็นกระแทกพื้นครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของหน่วยดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ โอ้ทำไมแดดมันร้อนอย่างนี้ฮะ โอ้ จ่าโฮมมูวี่ครับ นะ ทีมงานจ่าโฮม วันนี้มีอะไรเด็ดไหมครับ วันนี้มีอะไรเด็ดไหมครับ
โชว์เครื่องเสียงก็
<laughs> อ๋อ ต้องมีอะไรเด็ดแน่นอน นี่ power ชุดเก่าที่แกใช้นะครับผม
นี่ฝากกอบนี่
ก็จะมี ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส หนึ่งสอง แล้วก็ สองพันสี่ สองแท่น ซินกิว่า จี เอ็กซ์ สองพันสอง หนึ่งแท่นนะครับ แล้วก็ Pro Eurotech หนึ่ง เออ สองพันสี่ มีสามนะ นี่
อ่าถ้าเพิ่มมือ ยังหายังฝาหายังยังก็หาหาถ้าเพิ่มมือหายัง พระมือหาครับหนังคนยนต์ ปาทาครับหนังรถแจ้ง หนังรถเต็มอยู่ดอกเออแต่แต่ว่าเราเมื่อกี้นี่พี่เราบอกยังเอ้า สวัสดีครับบอง¼
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรเด็ดไหมครับนี่
มีมีเด็ดๆอยู่เอ่อของบริษัทเขา เอามาโชว์ครับมาโชว์
ไหนอันชุดเก่าอ่ะ ชุดเก่าที่ใช้
เก่าที่ใช้อยู่ในรถ
อยู่ในรถใช้ไหม
ครับใช้วันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
งานนี้ วันนี้ไม่ได้ใช้
ครับลองของใหม่ทั้งทั้งเซตเลย
ลองของใหม่เลย จริงนะ
กลิ่นหอมแกะกล่องใหม่ๆเลยครับอ่ะ
เฮ้ย จริงนะ
จริงจริงเลยแหละเนี่ย
พาพาผมไปดูหน่อย พาผมไปดู
อ่าเชิญเชิญครับเชิญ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 
เป็นไงมาไงถึงได้หาของใหม่มาเล่นเนี่ย
ได้ข่าวว่ามาใหม่แบรนด์ใหม่ก็เลยอยากลองของใหม่อ่ะมันหนึ่งก็เป็นคนบ้านเราไง
ครับ
ครับเห็นว่าเป็นคนบ้านเรา
เออ จริงอ่ะ
ครับ
เจ้าของแบรนด์เป็นคนบ้านเราด้วยใช่ไหม
ครับเจ้าของแบรนด์เป็นคนบ้านเราเลยอยากลองครับ
ไหน เอ้า
เอาชมชมโดยไม่ไม่มีเครื่องปรุงไม่มีนะครับไอไอของใหม่นี่
เฮ้ย
เครื่องปรุงไม่ต้องใช้เลยอ่ะ
ลองกี่แท่นเนี่ย
วันนี้ลอง แปดแท่นหรืออะไรหนึ่งสองสามเจ็ดแท่น
เจ็ดแท่น
ครับเจ็ดแท่น
แล้วใช้ยังไงเนี่ย เจ็ดแท่น
อ่าใช้แท่นละสองดอกครับ
แนวละสองดอก
ครับ
เบส ยี่สิบเอ็ดนิ้วใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดนิ้วธรรมดาธรรมดา
ดอกของ ดอกของอะไรครับ
ดอกมันก็มีของไอบ้ากับ ไอบ้ากับสาคร
ไอบ้ากับสาคร
ครับผสมกัน
ผสมกันนะ
ครับลูกผสม
เอาแล้วแล้วรู้รู้ไหมว่าตู้ไหนเป็นไอบ้า ตู้ไหนเป็นสาคร
อ่ามันจะมี mark ไว้อยู่ครับ
มี mark ไว้อยู่
ครับ
อ๋ออ่ะ
จะดูว่ามันจะสะเทือนเลื่อนลั่นไหม เดี๋ยวให้ให้ดูดู แบรนด์ใหม่ของน้องๆเขา
เฮ้ย หนังกลางแปลงใช้ power จิ๋วมากเลยนะนี่ ปกติหนังกลางแปลงเขาไม่ใช้ power เล็กขนาดนี้นะ
ส่วนมากเขาจะไม่ไม่เอา switching มาใช้กันนะครับแต่เราเราลองดู
ลองดูก่อน
ครับมันจะลากสายยาวไปนิดนึงปกติเขาต้องตั้งที่ที่ตู้ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่เรานี่ลองให้เห็นว่ามันใช้ได้จริงไหม
ลองดู ลองดูลองดูเออ
ครับให้ลองดูไงเออพอเราลาก
พิสูจน์ดูก่อนเนาะ
สายก็ยี่สิบห้าเมตรอะประมาณนี้เนี่ย
สายยี่สิบห้าเมตร
ครับ
เออ ครอสก็ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้เลยอ่ะ ใช้โน้ตบุ๊กตัวเดียวจบเลย
นี่จริงๆนะโน้ตบุ๊กเข้า mix mix ออกไปที่ power แสดงว่าจัดการที่ power ตัวนี้เลย
อ่าเป็นคอร์สในตัวเลยครับของใหม่ของใหม่มา
เป็น cross ในตัวเลย อ่า อ่า
บริษัทเขานำเข้ามาให้จะสาธิตให้ดูโชว์น่าจะเป็นจอหนังน่ะหน้าหนังน่ะน่าจะเป็นเจ้าแรกอ่ะ
คือจ่าโฮม
ครับ
จ่าโฮมนี่ได้ได้ลองเป็นเจ้าแรกเลยสำหรับหนัง
ครับครับผม
แสดงว่าเส้นไม่ธรรมดาเนี่ยได้ลองเป็นเจ้าแรกเนี่ย
มันก็น่าจะนะ
เฮ้ย
เออ
คนบ้านเราคนบ้านสนมเนาะคนเออ
คนบ้านเราครับสนับสนุนคนบ้านเราครับ
ลองดูก่อนลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ เห็นติดต่อกันเยอะนะครับแต่เดี๋ยวจะไปโชว์ที่ร้อยเอ็ดที่อะไรอีก
เออ
บุรีรัมย์อีกห่างกัน
แสดงว่าแสดงว่ากระแสเริ่มมาแล้ว
กระแสมาแรงช่วงนี้มามาจริงๆครับอมรินทร์ครับ
อมรินทร์ครับอมรินทร์ครับแบรนด์อมรินทร์นะครับผมนี่ ตัวนี้ครับที่ถ้าจำได้ก็ที่ผมเอาไปลองกับช่างนัทเนาะ
ครับ
บีวี ช่างนัทที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องได้ดูรอบหนึ่งแต่รอบนี้คือมาในรูปแบบของหนังกลางแปลงนะเอามาลองดูว่า ลากสายยาวขนาดนี้ยี่สิบห้าเมตรเนี่ย จะเป็นยังไง
ครับ
วัดประสิทธิภาพเลยนะ
วัดดูวัดดู
วัดประสิทธิภาพ power ตัวนี้ดูเลยแจ๋วครับผมโอ้โหถือว่าหนังกลางแปลงหน่วยแรกเลยครับที่ได้ลองครับแล้วก็วัดประสิทธิภาพของ
ครับ ครับ
power ดูเลยครับผม ยอดครับจ่าโฮมมูวี่ครับ เดี๋ยวผมถามก่อนจ่าโฮมนี่อยู่บ้านไหนนี่
ผมคนตำบลแคนคนสนมนี่แหละครับ
ตำบลแคนโคสนมนี่
ครับ
แล้วสำนักงานนะ
สำนักงานผมตั้งอยู่ที่สนมและก็รัตนบุรีสองที่
สองที่
ครับ
หนังนี่เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าผมเริ่มต้นที่หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าไฟบ้านหรือเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่นนะ
ครับไฟฟ้าคงยาก
จริงยุคนี้ยากจริง
ครับ
เล่นหนังมานานหรือยังครับ
ก็ คิดว่าประมาณสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปี
ครับ
ความเป็นมายังไงถึงได้มาเล่นหนังผมถามหน่อย
มันชอบครับเครื่องเสียงชอบมันไม่ทำให้แก่ไง
เอ้ย
ให้มันกระชุ่มกระชวย
เล่นเครื่องเสียงไม่ทำให้แก่เหรอ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
มันยืนเฉยๆไม่ได้มันต้องขมึบขมึบอ่ะ
เดี๋ยวผมกลับไปเล่นคืนนะนี่
<laughs> เออบองดำก็เจ้าตำรับมาก่อนนี่
เอ้ยเดี๋ยวผมกลับไปเล่นคืนดีกว่าถ้าเล่นเครื่องเสียงแล้วไม่ทำให้แก่นะครับ
เออ
มันได้แบกบ่ได้แบกบ่พ่อ
ได้แบกตู้มันไม่เหนื่อย
ได้แบกตู้อย่างงี้บ่ โอ้เอาเอาติดต่อจ่าโฮมได้ทางไหนบ้างครับหนัง
อ่าติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า แปด แปด ครับ
จอใหญ่สุดกี่เมตรครับ
ใหญ่สุดยี่สิบสี่เมตรครับ
ยี่สิบสี่เมตรตู้ลำโพงเยอะสุดกี่กี่ดอก
ครับ ตู้เยอะสุดก็ข้างละ ข้างละสามสิบดอกครับ
ข้างละสามสิบดอกเป็นตู้เทอร์โบตัวนี้ไหม
ครับ ครับตัวนี้ครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึงได้เสริมหน้าจอด้วยหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แบบนี้อยู่แล้ว
มันมันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะเพราะว่าตู้ตู้เก่าอ่ะ
อ่า
ตู้ใหม่มันขึ้นไม่ได้มันหนักมันขึ้นชั้นสี่ไม่ได้ครับ มันหนักไม่ไหว
อ๋อ อ่า อันนี้เราก็เลยเอามาวางหน้าจอไปเลย
ครับ ครับ
แล้วก็จัดการระบบด้วยไอ้ power ที่มี ดี เอส พี อยู่ตรงนี้เลย
ครับ ครับครับ
เอาละพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดการให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู ต่อไปว่าทางเจ้าของแบรนด์เขาจัดการระบบยังไงครับนะกับหนังกลางแปลงของจาโฮมมูวี่นะครับกับการวางตู้ ตู้เบสด้านข้างสองฝั่งแล้วก็มีตู้เบสด้านหน้าจอแล้วก็เสียงกลางเนี่ยครับเขาจะจัดการระบบยังไงอ่ะคือคลิปนี้ก็ ฝากจาโฮมมูวี่ด้วยละกันเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผมก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับที่จาโฮมไว้ให้ละกันครับผมนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์เบอร์ที่อยู่บนรถบ่
ครับผม
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า แปด แปดครับผมนะฮะ จอใหญ่สุดยี่สิบสี่เมตรครับนะ ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็น่าจะเยอะกว่านี้ครับผมแต่อันนี้ก็คือแกมาแบบเพื่อลองระบบเสียงกับ power ตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเอามาลองดูนะครับว่าเสียงมันจะผ่านไหมนะครับกับการลากสายยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับกับ power amp switching นะครับแบรนด์อมรินทร์นะครับผมวันนี้ทุกคนได้ฟังเสียงแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ให้ทีมงานเขา เดินสายลำโพงหรืออะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าการจัดการระบบ ของเจ้าของแบรนด์ที่มา test power ของเขาวันนี้นะครับเขาจะจัดการระบบยังไงครับกับหนังกลางแปลงหน่วยนี้ครับผม